สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ คุณครูคนนี้ชื่อว่าคุณครูอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คุณครูเจินนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆกลับมาพบกับคุณครูเจินกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยวันแม่แห่งชาติค่ะ วันนี้คุณครูเจินมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ประกอบเพลง รักหม่าม้าคนเดียว แล้วเด็กๆทราบไหมคะคำว่าหม่าม้า อีกความหมายหนึ่งเนี่ยคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือคำว่าแม่นั่นเองค่ะ หรือจะเรียกเพลงนี้ว่า รักแม่คนเดียวก็ได้ค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำท่าทางประกอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ เตรียมร่างกายให้พร้อมจับเอวเลยค่ะ ยัดเอวนะคะ ยิ้มหวานๆด้วยลูกยิ้มหวานๆ เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น7 นาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น7 นาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว หมุนมือลูก ลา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 เช้าวันหนึ่งวันนั้น วันหนึ่งวันนั้น7 นาฬิกาหนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว มาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลียวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น7 นาฬิกาหนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว มาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียว คนอื่นก็ไม่แลเลียวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว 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 โอ้โห เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยค่ะ คุณครูเจินตบมือให้ดังๆเลยค่ะ เด็กๆค่ะ นี่แหละค่ะ ชื่อว่าเพลงรักมาม่าคนเดียว เด็กๆค่ะ เด็กๆเนี่ยรักมาม่าคนเดียว แล้วอย่าลืมบอกรักคุณแม่กันด้วยนะคะ บอกรักอย่างเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ บอกรักอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เด็กๆจะต้องเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเจินว่าเราต้องหมดเวลากันก่อนแล้วค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เด็กๆ คะ สุดท้ายนี้ครูเจนขอฝากกิจกรรมเล็กๆ ให้กับเด็กๆ ด้วยนะคะ อยากให้เด็กๆ บอกรักคุณแม่ แล้วก็กอดคุณแม่ อย่าลืมถ่ายรูปสวยๆ ส่งให้คุณครูดูกันด้วยนะคะ